ฟังฟังเถิดพระประเสริฐจะชี้แนะ ตามติดแกะรอยพระธรรมน้อมนำส่ง ช่วยสนองพุทธศาสตร์ชาติจำนง เพื่อดำรงชีวิต ติดพระธรรม คืนและวันหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน ล้วนแปรผันหมุนเวียน แปรเปลี่ยนไป เช้าวันนี้เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะกับบรรดาเราท่านทั้งหลายซึ่งตรงกับเช้าของวันเสาร์ ที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 นะตื่นตัวว่องไวก้าวหน้า เจริญตามรอยบาทพระศาสดาเพื่อโลกาจะได้สงบ ร่มเย็น นะฮะ ก็ ฝากแชร์ให้พระอาจารย์ด้วยนะโยมนะคนละ100แชร์100กลุ่ม100บุคคล เป็นการบูชาธรรมแล้วก็เป็นการถวายกำลังใจพระอาจารย์ในเช้าของวันนี้ นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะฮะ ในเช้าของวันนี้ซึ่งตรงกับวันพระนะโยมนะเป็นวันธรรมสวนะ ตื่นขึ้นมาในเช้าของวันนี้ก็ เตรียม หุงหาอาหารเตรียมข้าวในการที่จะไปทำบุญใส่บาตรที่วัด พร้อมกับฟังธรรมไปด้วยนะโยมนะ เอาละญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ในเช้าของวันนี้ก็ ก่อนที่จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าว ให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เช้าของวันนี้พระอาจารย์ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องวิธีแก้เคล็ดเนาะ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะ โดยเฉพาะคนทุกคนก็หวังอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น หวังอยากจะให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองหรือประสบความสำเร็จ นะ เราจะทำยังไงโปรดตั้งใจฟังให้ดีนะโยมนะ โดยเฉพาะ อยากเพิ่มพูนโชค นะใครที่อยากมีโชคเนี่ยโยม โปรดตั้งใจฟังให้ดี วิธีแก้เคล็ดก็คือ ให้ดูแล พื้นปู นะฮะ ใครที่อยากจะมีโชคนะโยมนะวิธีแก้เคล็ดก็คือให้ดูแลฟื้นฟู บรรดาดอกไม้ใบไม้ในอาณาบริเวณบ้านให้ดี หรือว่าต้นใดเหี่ยวเฉาโรยลาก็หาปุ๋ยมาใส่ หมั่นพรวนดินรดน้ำ แล้วก็ลิใบที่แห้งเหลืองทิ้งเสีย อย่าปล่อยให้มีต้นไม้เฉาตายอยู่ในบ้าน เพราะอะไรโยมเพราะจะทำให้ โชคลาภเสื่อมถอย นะถ้าต้นใดตายแล้วก็ให้นำไปทิ้งหรือทำเป็นปุ๋ย หาไม้ดอกไม้ใบสีสดๆนี่มาปลูกใหม่ นะ ถ้าไม่มีเนื้อที่ที่จะพอจะปลูกต้นไม้ก็ให้หาไม้กระถางมาตั้ง วางในบ้านตามมุมห้องรับแขกหรือว่าริมหน้าต่าง หรือระเบียงก็ได้ นะโยมนะ นี่มันจะเพิ่มพูนโชคลาภ ให้กับเรา นะให้กับครอบครัวของเรานั่นเอง ทีนี้ค้าขายไม่ดีเลยโยมบางท่านบางคนเป็นพ่อค้าแม่ขายจะค้าจะขายอะไรก็แล้วแต่ นะ เนื่องจากค้าขายไม่ดีนะเป็นเพราะเศรษฐกิจบ้างแหละนะ หรือเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะขาดทุนอยู่บ่อยครั้ง วิธีแก้เคล็ดโยมพระอาจารย์อยากจะแนะนำก็คือ ให้ติดภาพวาดที่เป็นน้ำตก นะโอ้อาสาธุโยมได้โอนปัจจัยเข้ามา99บาทนะ สาธุขอโมทนานะโยมท่านไหนที่จะร่วมบุญก็ร่วมบุญถึง เช้าของวันนี้ก็คือ 9 นาฬิกานะโยมนะฉะนั้นอย่าตกขบวนบุญนะโยมนะตอนนี้ได้ประมาณ10โต๊ะเองนะต้องการ20โต๊ะนะโยมนะ แล้วก็ ต้องการ น้ำปานะในการที่จะถวายพระสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ60กว่ารูปนะเกือบ60วัดที่ท่านจะมาประชุมอยู่ที่วัดป่าธรรมวงศารามของเรา ในเช้าของวันที่20นี้ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของทาง วัดป่าธรรมวงศารามของเราหรือว่าเป็นบุญใหญ่ของยติธรรมรายการธรรมะก่อนนอนของเราที่จะได้ถวายการอุปถัมภ์อุปถาก พระสงฆ์หมู่ใหญ่ นะอานิสงส์ก็จะส่งผลถึงเราแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วย ก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ใครก็ว่าไปเลยทำบุญในวันนี้ นะสาธุเห็นปัจจัยเด้งเข้ามา99บาท ทีนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็แล้วแต่ รู้สึกค้าขายไม่ดีมีแต่ขาดทุน มีแต่ขาดทุนนะวิธีแค่แก้เคล็ดก็คือให้ติดภาพวาดที่เป็นรูปน้ำตก นะรูปทะเลรูปลำธารหรือแม่น้ำไว้ที่ หลังโต๊ะหรือเคาน์เตอร์เก็บสตังค์ เพื่ออะไรโยมเพื่อให้สายน้ำนั้นเรียกโชคเงินทองเข้าร้าน แต่ต้องสังเกตกระแสน้ำในภาพด้วยว่าไหลเข้าโต๊ะหรือ ไหลเข้าห้องนั้นหรือไม่ นะฮะ ต้องดู ไม่ให้ทิศของน้ำนั้นไหลออกจากประตูหรือหน้าต่างเป็นอันขาด นะ ถ้าเป็นบ้านก็ให้ติดภาพ สายน้ำในห้องรับแขกโยมอย่าติดภาพที่เป็น อย่าติดภาพที่ผนังห้องนอนหรือโต๊ะทำงาน หรือว่าหานางกวักหาแมวกวัก นะมาตั้งไว้ที่โต๊ะเก็บเงินให้โยมนะ แล้วก็หันหน้าเข้า หันหน้าของ สิ่งที่เป็นมงคลนั้นไปที่ทางประตูนั่นเอง นะแก้แบบนี้สาธุมีโยมได้ร่วมบุญมาอีก109 บาทสาธุนะโยมนะ โยมท่านไหนที่จะร่วม ก็ร่วมได้ที่บัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นให้นี่แหละนะโยมนะช่วยกันอีกวาระหนึ่ง นะเป็นบุญใหญ่ เป็นโอกาสดีเป็นนาทีทองนะสำหรับ ญาติธรรมรายการธรรมะก่อนนอนของเราแล้วจะได้ถวายการอุปถัมภ์พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ทีนี้ต่อมาขาดแคลนเงินทองเหรอโยมเราจะแก้ยังไง นะ วิธีแก้เคล็ดก็คือหาสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมาประดับบ้าน เช่นหาภาพวาดหรือลวดลายบนพื้นกระเบื้องผ้าม่าน ที่เป็นรูปดอกไม้รูปละลอกน้ำ รูปกวางมาจัดแต่งบ้าน นะฮะ หรือหา วัตถุมงคลมาตั้งไว้บน ชั้นในห้องรับแขก เลี้ยงปลาทองอยู่ในตู้กระจกหรือโถแก้วเพื่ออะไรโยมเพื่อเรียกโชคลาภเงินทองนั่นเอง นะ นี่ให้ทำแบบนี้ ทีนี้อยากได้ลูกแต่ไม่ได้สักทีหรือว่ามีลูกยากเราจะแก้ยังไงท่านทั้งหลาย วิธีแก้เคล็ดก็คือถ้าอยากได้ลูกสาวให้หันเตียงไปทางทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือทิศตะวันตก แต่ถ้าอยากได้ลูกชายนะโยมนะให้หันเตียงไปทางทิศเหนือ นะทิศตะวันออก นะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะ การจัดเตียง ต้อง ชิดมุมที่อยู่ในเส้นทแยงมุมกับ ประตูห้อง อย่าตั้งเตียงทับหรือตรงกับตำแหน่งของเตาไฟที่อยู่ในบ้านชั้นล่าง นะ ภายในห้องนอนก็ควรที่จะจัดบรรยากาศให้อบอุ่นอ่อนหวาน ใช้โคมไฟหรี่แทนไฟสว่างจ้า นะและไม่ควรมีข้าวของจัดวางรกเลอะเทอะอย่างนี้ นะฮะ มันจะช่วยมันจะแก้ได้นะฮะ ทีนี้มีปัญหาเรื่องเงินทองอยู่บ่อยครั้งเราจะแก้เคล็ดยังไงล่ะท่านโยมท่านทั้งหลาย แก้เคล็ดดังนี้นะโยมนะจัดห้องครัวให้สะอาดและเป็นระเบียบ บริเวณเตาไฟที่ทำครัวต้องสะอาดแล้วก็อยู่ห่างจากอ่างน้ำ มุมทำครัวที่สะอาดจะเรียกโชคลาภเข้า บ้าน นะฮะ แต่ในทางตรงกันข้ามโยมครัวที่สกปรกเตาไฟที่อยู่ใกล้น้ำ จะส่งผลให้เงินทองรั่วไหล นะคนในบ้านก็มักจะแตกแยกแล้วก็จะมีเรื่องขัดแย้ง ความวุ่นวายอยู่เสมอนั่นเอง นะฮะ ให้เราท่านทั้งหลายได้แก้แบบนี้ ทีนี้สามีภรรยารู้สึกห่างเหินกัน เสียเหลือเกินในพักนี้ ในช่วงนี้ มีโยมได้ร่วมบุญมา12 บาท แล้วก็ท่านหนึ่งก็ได้ร่วมบุญมา199 บาทสาธุ เอาบุญด้วยกันนะโยมนะเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารแล้วก็น้ำปานะ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ท่านจะมาประชุมในวันที่20นี้ นะในภาคเช้า ร่วมบุญถึง9 โมงเช้าเด้อใครที่ยังไม่ได้ร่วมก็ร่วมนะโยมนะช่วยกันอีกวาระหนึ่ง เป็นโอกาสดีของพวกเราแหละที่จะได้ทำบุญกับวัด หลายวัดเลยนะโยมนะ เกือบ60 วัดที่จะมาประชุมที่วัดเรา ทีนี้โยมสามีภรรยารู้สึกห่างเหินกันเหลือเกินเนี่ยเราจะแก้แบบไหน วิธีแก้เคล็ดก็คือจัดห้องนอนให้สะอาดแล้วก็มีบรรยากาศที่รื่นรม เครื่องนอนก็ควรที่จะใช้สีอ่อนๆสบายตา หาดอกไม้และโคมไฟสีอ่อนมาตั้งไว้ที่โต๊ะใกล้เตียง หารูปภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามสบายตาไปติดข้างฝา แล้วก็อย่านำโต๊ะทำงานหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมาวางใกล้เตียงมากนัก ห้องนอนที่รกเลอะเทอะแล้วก็เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้มากมายโยมถือว่าไม่ถูกหลัก ฮวงจุ้ยนะจะส่งผลให้คู่สามีภรรยาหงุดหงิดแล้วก็ขาดอารมณ์หวานชื่น ในรักนั่นเอง นะ ถ้าจะแก้ก็ให้แก้ตามที่พระอาจารย์บอกนั่นเอง ทีนี้มาดูโยมกองขยะที่รกร้างฟังดีๆนะโยมนะ หน้าบ้านเป็นบริเวณที่รกร้างหรือว่างเปล่ามีกองไม้กองหินดินทราย เกะกะเหมือนกองขยะหรือมีต้นไม้ขึ้นรกไปหมดเนี่ยโยมถือว่าอัปมงคลนะ จะส่งผลให้เจ็บป่วยบ่อย อาจจะเป็นโรคตาหรือเกี่ยวกับภายในนะ วิธีแก้นะฟังดีๆโยม คือโยมฟังไปแล้วก็พินิจพิจารณาไปด้วยนะ ว่าบ้านเราหรือว่าตัวเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า นะ วิธีแก้เคล็ดก็คือให้ปลูก ไผ่กอใหญ่ๆไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็ปลูกไม้พุ่มเป็นแนวกั้นบังตาไว้ หรือลงทุนให้คนมาขนขยะที่อยู่ตรงข้ามหน้าบ้านออกไปเสียให้หมด นี่คือวิธีแก้นะโยมนะ ทีนี้มาดูโยมห้องรับแขกเราเล็กเหลือเกินเราจะแก้แบบไหนล่ะโยม โยมห้องรับแขกนั้นเป็นอาณาบริเวณที่โชคชะตาจะหลั่งไหลเข้ามา ถ้าห้องรับแขกกว้างขวางปลอดโปร่ง หรือพลังดีแห่งจักรวาลก็จะไหล เวียนเข้าแล้วก็จะกระจายตัวได้อย่างสะดวก ถ้าห้องรับแขกเล็กต้องจัดข้าวของและเครื่องเรือนให้ดี นะ ถ้ามี ข้าวของรกแล้วก็แน่นจนเดินเหินไปมาไม่สะดวกนะโยม จะทำให้ บ้านขาดแคลนโชคนั่นเอง นะ วิธีแก้เคล็ดก็คือจัดห้องรับแขกใหม่ เก็บข้าวของไม่จำเป็นไว้ในกล่อง นะไม่ต้องนำมาวาง ไม่ต้องนำมาตั้งวาง นะวางเก้าอี้รับแขกชิดกับ มุมห้อง นะจะแต่งให้เหลือเนื้อที่เดินเหินไปมาได้สะดวกที่สุดก็เป็นอันว่าใช้ได้ นั่นเอง โอ้สาธุนะมีโยมท่านหนึ่งได้ร่วมบุญมา เจ้าภาพโต๊ะจีน1โต๊ะเนาะไม่ทราบว่าเป็นใครเนาะ โมทนาบุญด้วยนะโยมนะ โยมท่านไหนที่จะเป็นเจ้าภาพก็โต๊ะละ 1,500 บาทนะ หมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นให้ต้องการ20โต๊ะโยมตอนนี้เราได้10โต๊ะละ11 2โต๊ะละ ยังขาดอีกอยู่ฉะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันนะโยมนะ ทีนี้สะพานโยม ฟังดีๆโยม บริเวณหน้าบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ในทิศทางตรงข้ามกับหน้าบ้านหรือเยื้องไปเล็กน้อยก็ตามโยม หากมีสะพานลอยข้ามถนนหรือสะพานรถวิ่งทอดเข้ามาในลักษณะ พุ่งเข้าใส่ตัวบ้านเราพอดีนี่โยม จะมีผลให้คนในบ้านเจ็บป่วยบ่อย นะ หรือมีเรื่องหงุดหงิด รำคาญใจบ่อยๆจนหมดสุขทำมาค้าขายใดๆ ก็ยากจะ เจริญรุ่งเรือง นะสังเกตดูดีๆโยม วิธีแก้เคล็ดโยมทำยังไงโยมก็ ให้ทำมาค้า ประเภทเนื้อ สัตว์นะ ค้าของมีคมหรืออาวุธต่างๆหรือของที่ต้อง ใช้มีดคมๆอยู่เสมอ ถ้าขายของอ่อนนุ่มหรือ ของกินนี่จะเจริญรุ่งเรืองยาก ถ้าไม่ได้ทำการค้าก็ให้ติดยันไว้หน้าบ้านบนชั้นสองนั่นเอง นะฮะมันจะแก้ได้นะครับ ทีนี้ทางสามแพร่งระโยม บ้านทุกหลังที่ตั้งรับทางสามแพร่งนี่มักจะ มีปัญหา เพราะจะรับพลังงานที่จะพุ่งเข้าใส่อย่างรุนแรงตลอดเวลานะฮะความเป็นอยู่บ้านจึงมีแต่ เรื่องเดือดร้อน ธุรกิจการงานล้มเหลวคนในบ้านแตกแยกเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุ นะมีแต่เคราะห์มีแต่ภัยไม่หยุดอย่างนี้นะ วิธีแก้เคล็ดก็คือจำเป็นต้องแก้เคล็ดโดยด่วนนะโยมนะ หาสิ่งคาบดาบมาติดไว้ที่หน้าบ้าน ติดยันหินภูเขาหรือยันแปดทิศ หน้าประตูเข้าตัวบ้าน แล้วก็ติด ระฆังลมหรือลูกแก้วคริสตัลนะฮะ หรือปลูกไผ่เป็นแนวบังตาหน้าบ้านนั่นเองนี่มันก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับ400 กว่าท่านแล้วเอาแชร์ไปนะโยมนะคนละ100แชร์100กลุ่ม100บุคคลเป็นการถวายกำลังใจแล้วก็เป็นการบูชาธรรมพระอาจารย์ในค่ำคืนนี้ในเช้าของวันนี้ ส่วนทาง YouTube ของเราก็100 กว่าท่านนะที่เข้ามาชมตอนนี้นะ สาธุสาธุขอโมทนา วันนี้เป็นวันพระนะเอาบุญใหญ่ด้วยกัน ทีนี้มาดูโยมถนน ล้อมรอบ บ้านที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางกินเนื้อที่มากข้างบ้านนี่จึงอาจจะล้อมด้วยถนน2ด้าน3ด้านหรืออาจ4ด้านถือว่าไม่ดีนะโยมนะ คนในบ้านนี่จะมีแต่เรื่องถูกรบกวน สิ้นเปลือง เวลาแล้วก็เงินทองไปกับ การแก้ไขปรับปรุงเรื่องยุ่งๆต่างๆนะ วิธีแก้เคล็ดก็คือให้ปลูกปาล์ม สนหรือต้นไม้ใหญ่ที่สูงกว่าบ้านตั้งไว้รอบๆบ้านนะโยมนะ จะเป็นริมรั้วข้างในบริเวณบ้านหรือนอกบ้านก็ได้ทุกด้านยกเว้นหน้าบ้านนะโยมนะ ให้แก้แบบนี้ ทีนี้มาดูโยมบ้านร้าวนะหน้าบ้านมีตึกร้าวหรือบ้านร้าวหันหน้า เข้าหาเนี่ยถือว่าร้ายนักนะโยมนะเพราะบ้านของเราก็จะได้รับแต่พลังร้ายๆถ้าจะแก้แบบไหนโยมวิธีแก้เคล็ดก็คือให้ปลูกต้นไม้เป็นแนว กั้นบังตาไว้แล้วก็แขวนยันแก้เคล็ดด้วยนะมันจะช่วยได้นะโยมนะ วัดศาลเจ้าสุสานโบสถ์ถ้ามีวัดศาลเจ้าหรือสุสานโบสถ์อยู่ตรงข้าม บ้านโยม หรืออยู่ ข้างบ้านนี่เรียกว่าถ้าเปิดประตูก็มองเห็นเปิดหน้าต่างออกไปก็มองเห็นถือว่าร้ายนักนะพลังร้ายเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อคนในบ้าน นะทำให้เกิดความหายนะและก็ความเสื่อมถอยต่างๆและความตายนั่นเอง นะฮะ ดังนั้นลองสังเกตพินิจพิจารณาดูนะโยมนะ ถ้าแก้ได้ก็แก้ นะฮะ ตามแบบวิธีที่พระอาจารย์ว่าเนี่ยนะ เป็นวิธีแบบวิถีพุทธวิถีธรรมแล้วก็วิถีไทยนั่นเองนะฮะ ทีนี้ต้นไม้ใหญ่ละโยมบริเวณหน้าบ้านมีต้นไม้ใหญ่ๆเรียงรายตามแนวรั้วหน้าบ้านหรือยืนต้นอยู่ฝั่งตรงกันข้ามบ้านเนี่ยถือว่าไม่ดีนะโยมนะ ต้นไม้ใหญ่หากขึ้นอยู่ข้างหลังบ้านและ ข้างบ้านเนี่ยจะ ถึงจะดีนะ เพราะให้พลังปกปักรักษาแล้วก็เกื้อหนุน แต่ถ้ามันอยู่หน้าบ้านเราจะแก้ยังไงโยม ถ้าสามารถตัดได้ก็สมควรตัดนะ แต่ไม่อาจทำได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้หาประทัดจีน8 ดอก ไปแขวนไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าบ้านที่สุด นะฮะนี่คือวิธีแก้นะฮะ ทีนี้ต้นไม้กลางบ้านละโยมภายในบริเวณบ้านถ้ามีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอยู่ ตรงกลางที่ดิน หรือ กลางลายทางกลางลายบ้านเนี่ยโยมสมควรตัดออกเพราะจะทำให้เกิดความติดติดขัดขัดในหลายๆด้าน นะถ้าจะแก้ก็หาประทัดจีน5 ดอกมาปลูกติดไว้กับต้นไม้นั้นหรือตัดต้นไม้ออกเสีย โดยจะต้องกราบไหว้ขอขมาต้นไม้เสียก่อนนะโยมนะเพราะต้นไม้ใหญ่ๆทุกต้นเนี่ย มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่ เราต้องบอกเขาก่อน นะฮะ ทีนี้โยมหนามต้นไม้ อย่าปลูกต้นไม้ชนิดใดๆก็ตามโยมลำต้นมีหนามแหลมยกเว้นดอกกุหลาบนะ อย่าปลูกต้นไม้ชนิดใดๆที่ ตามลำต้นมีหนามแหลมเพราะจะส่งผลให้คู่สามีภรรยาหรือสมาชิกในบ้านนี่มีแต่เรื่องบาดหมางกัน และก็ยังทำให้คนในบ้านนี่อารมณ์แปรปรวนง่ายอีกด้วย นะวิธีแก้ก็คือให้จัดการถอนแล้วก็ตัด ไม้ดอกใบไม้ต่างๆที่มีหนามคม ออกไปให้หมด นะหาไม้มงคลมาปลูกเสริมดวงแล้วก็เสริม ฮวงจุ้ยตามความเหมาะสมนั่นเอง นี่มันก็จะแก้ได้นั่นเอง ทีนี้มาดูโยมประตูรั้วนะประตูทางเข้าออกหน้าบ้านกับประตูทางเข้ากับตัวบ้านเนี่ย ถ้าอยู่ในแนวตรงกันหรือเรียงกันพอดีถือว่าเป็นอัปมงคล ยิ่งถ้าเป็นแนวตรงกับประตูหลังบ้านด้วยยิ่งร้ายใหญ่ ความเป็นอยู่ในบ้านจะวุ่นวายมีแต่ปัญหาเงินทองรั่วไหลคนในบ้านนี่ไม่มีน้ำใจเดียวกันนะวิธีแก้ก็คือ หากระดิ่งหรือระฆังลมหรือขุยจีนผูกริบบิ้นแดงผูกไว้บนเพดาน ให้ห้อยลงมาเหนือศีรษะ พอสมควรนะ ติดไว้ตรงระหว่างแนวประตูที่เล็งกันพอดีนะคือประตูมัน ตรงกันพอดีให้แก้แบบนี้นะโยมนะ ประตูห้องน้ำก็เหมือนกันโยม นะประตูห้องน้ำห้องครัวอยู่ในแนวตรงกันพอดีนี่ต้องแก้ไข เพราะห้องน้ำนี่เป็นธาตุน้ำ ส่วนห้องครัวนี่เป็นธาตุไฟ นะ ถ้ามันตรงกันแก้ยังไงโยมก็ให้หาม่านมาติดที่หน้าประตูห้องน้ำไว้ ก็เลิกใช้ม่านสีเขียวหรือทาสีเขียวที่ประตูห้องน้ำเลยก็ได้ นี่มันเป็นวิธีการแก้นะโยมนะ ทีนี้มาดูประตูใกล้กันหากเปิดประตู ห้องสองห้องที่อยู่ใกล้กันแล้วบานประตูเปิดชนกันหรือเหลื่อม ล้ำเกยกัน หรือลูกบิดประตูกระทบกันได้ถือว่าผิดหลัก นะฮวงจุ้ยนะฮะเราฮวงจุ้ยไม่ดีคนที่อยู่ในสองห้องนั้นจะแตกแยกมีแต่เรื่องบาดหมางกัน นะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้แก้ด่วน ก็คือให้เปลี่ยน ประตูบานหนึ่ง โดยแก้ให้เปิดไปอีกทางหนึ่ง หรือถ้าแก้ไม่ได้ก็ให้ถูกผูกริบบิ้นสีแดงเอาไว้ที่บานประตูให้สูงกว่าช่วงไหล่ขึ้นไปเล็กน้อยนั่นเอง มันก็จะช่วยมันก็จะแก้ได้ ทีนี้ประตูเข้าบ้านก็เหมือนกันโยม ประตูของรั้วบ้านกับประตูเข้าตัวบ้านควรหันหน้าไปทางทิศเดียวกันนะโยมนะ ไม่ใช่ว่าประตูรั้วอยู่ทางทิศเหนือแต่ประตูเข้าบ้านอยู่ทางทิศตะวันออก หรือตะวันตกอย่างนี้ถือว่าไม่ดีอยู่อาศัยในบ้านนี้แล้วหาความเจริญรุ่งเรืองยากนะโยมนะ วิธีแก้เคล็ดก็คือให้เจาะประตูใหม่ ประตูหน้าบ้านควรที่จะหัน หน้าอยู่ทางทิศเดียวกันกับประตูรั้วเท่านั้นนะฮะ ทางเข้าบ้านก็เหมือนกันโยม หากบ้านหรือสำนักงานใดเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยพบเจอผนังก่อนถือว่าไม่ดีอย่างยิ่งนะฮะ ทำกิจการใดก็มักจะมีอุปสรรคไม่ราบรื่นวิธีแก้ก็คือให้ติดกระจกเงาไว้ที่ผนังนั้นนะหรือติดภาพเขียนแม่น้ำหรือทุ่งหญ้าอันกว้างขวาง ร่มรื่นดูสบายตาไว้ นี่มันจะเป็นการแก้ นะฮะ ประตูห้องก็เหมือนกันโยมประตูห้องต่างๆภายในบ้านเนี่ยถ้าอยู่เรียงกันหรือหันหน้าประจันตรงกันพอดีจะเป็นผลร้ายทำให้ผู้อยู่สองห้องนั้นขัดแย้งกัน นะถ้าห้องนอนมีประตูชนกับประตูห้องน้ำหรือ ห้องครัวเนี่ย นะพอดีนี่ จะทำให้เงินทองหดหายสามีภรรยาทะเลาะกันบ่อยหรือเจ็บป่วยบ่อยๆ ถ้าจะแก้ก็คือหาลูกศรคริสตัสบนเพดานตรง กึ่งกลางระหว่างสองห้องนั้น หรือติดม่านลวดลายมงคลที่หน้าประตูห้องใดห้องหนึ่ง ถ้าประตูห้องนอนอยู่กับ ประตูห้องน้ำก็หากระจกเงามาแขวนหน้าประตูห้องน้ำก็ได้นี่มันก็จะแก้ ทีนี้มาดูเหมือนกันโยมประตู3บานบ้านที่มีประตูเล็งกัน3จุดก็คือมันตรงกัน3จุดเนี่ย ถือว่าเป็นอัปมงคลยิ่งนะสิ่งที่ดีจะไหล ผ่านออกอย่างเร็ว มีผลให้เงินทองรั่วไหล คนในบ้านไม่มีน้ำใจ อันหนึ่งอันเดียวกัน วิธีแก้ก็คือติดผ้าม่าน นะฮะ หรือลูกปัดนะ บางจุดก็ตั้งฉากกั้นไว้ ติดระฆังลมแขวนกั้นระหว่างประตูสองประตูนี่มันก็จะแก้ให้ได้นั่นเอง นะฮะ เหลือดูนาฬิกาแล้วโยม ตี 5 กับอีก40 นาทีก็คงจะยุติการพูดเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังต่อใน คืน นี้ก็แล้วกันนะโยมเนาะ ดังนั้นเช้าของวันนี้ก็หวังอย่างยิ่งนะฮะ สาระธรรมที่พระอาจารย์นำมาพูดนำมาเล่านี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้ เราท่านทั้งหลายได้นำไปคิด แล้วก็นำไปปรับ นะในสิ่งที่พระอาจารย์ว่าเพื่อความเจริญก้าวหน้า ในการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะครับสาธุ แผ่เมตตา พร้อมกันแบบย่อๆนะโยมนะ ว่าตามพระอาจารย์ข้าขอตั้งจิต อุทิศบุญนี้เกิดแต่กรรมดีให้มีกุศลแก่สรรพสัตว์อุบัติเวียนวนทั่วล่าสากลรับผลเร็วไวจงสบสุขสันต์เวรพันสิ้นสูญมวลมิตรเกื้อกูลเพิ่มพูนสดใส ทั่วทุกสถานพ้นผ่านผองภัย อิ่มเอมเปรมใจห่างไกลศัตรูจงสบสุขสันต์เลิกผ่านชีวิตเว้นทำความผิดเลิกคิดข่มขู่อภัยแก่กันชีวันชื่นชูเปี่ยมด้วยเอ็นดูชีพโยสลานจงสบสุขสมสางตรมสิ้นโศกเลื่อนกายไร้โลกวิโยกใจผ่านกระเสมเปรมปีชีวีชื่นบานโชติช่วงดวงมารพบผ่านโชคดีจงสบสุขใจกายใจผุดผ่องทุกภัยอย่าต้องเรืองรองราศีจงรักษาตนให้พ้นราคีด้วยสัจจะนี้จงมีสุขเทอญสาธุขอผลบุญที่ทำในเช้านี้ หรือความดีที่ทำในครั้งไหนให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยจิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุขกินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสาธุ